สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงรายพรรคเพื่อไทย ท่านประธานที่เคารพครับ ผมจะปฏิบัติหน้าที่ตามภารกิจ ของรัฐสภาคือ ตรากฎหมายตรวจสอบหรือยกเลิกกฎหมาย 2. ควบคุมการบริหารราชการแผ่นดินของฝ่ายบริหาร 3. ให้ความเห็นชอบเรื่องสำคัญที่มีผลกระทบต่อพี่น้องประชาชน สนับสนุนให้มีการมีส่วนร่วมของประชาชนในการแก้ไขปัญหาของประเทศโดยมีนโยบายดังนี้นะครับ 1. นำสภาผู้แทนราษฎรใกล้ชิดประชาชนมากขึ้นเพื่อให้มีการมีส่วนร่วมของประชาชนโดยจัดให้มีรัฐสภาประจำจังหวัด ทดลองใช้อย่างน้อย 5 จังหวัด 2. นำรัฐสภามุ่งสู่ความเป็น Smart Parliament Green Parliament Zero Carbon นำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้ในการบริหารองค์กร นำไปสู่รัฐสภาดิจิทัล ปรับปรุงซ่อมแซมอาคารรัฐสภาให้สวยงามสมบูรณ์ หลังจากที่เราได้รับมอบมาแล้ว 3 เดือนนะครับสร้างท่าเทียบเรือนะครับฝั่ง วุฒิสมาชิกฝั่งสสนะครับภายในปี 2568 นี้ ทำที่จอดรถเพิ่มอีก 3,000 คันให้ถูกต้องตามกฎหมายของกรุงเทพมหานคร ท่านประธานที่เคารพครับ รีบจัดให้มี การบริหารความปลอดภัยภายในอาคารรัฐสภาอย่างเร่งด่วน และเรื่องของอัคคีภัยนะครับเตรียมพร้อมชุดอัคคีภัยให้ เร็วที่สุด 3. เป็นผู้ช่วยท่านประธาน ดำเนินการประชุมสภาให้เรียบร้อยสำเร็จ ด้วยประสิทธิภาพและคุณภาพเสริมสร้างศักยภาพของสมาชิก ให้มีความรู้ และประสบการณ์มากขึ้นเพื่อนำไปพัฒนาท้องถิ่นของตนเองให้ประชาชนได้รับประโยชน์สูงสุด 4. เป็นผู้ช่วยท่านประธาน นำพา รัฐสภาไทย ก้าวขึ้น สู่การเป็นรัฐสภาผู้นำของอาเซียนและรัฐสภาผู้นำของเอเชียต่อไปขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับขอบคุณท่านพิเชษฐ์ครับ ครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการเลือก รองประธานสภาคนที่สองแทนตำแหน่งที่ว่างนะครับ